สวัสดีค่ะ คลิปนี้ป้าเจนจะพาทำเสื้อคอระบายจับจีบแขนปีกเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าเป็นไซส์ใหญ่ขึ้นค่ะ ก็คือไซส์ L และ XL นะคะ เสื้อของเราใช้ผ้าถุงเหมือนเดิมค่ะ นี่ค่ะวางทบผ้าถุงครึ่งหนึ่งนะคะ เราจะพับมุมทางด้านสันทบมาเลยค่ะ พับมาเป็นรูปสามเหลี่ยมอย่างนี้นะคะ เราจะตั้งหลักวัดตามขนาดไหล่หารด้วย2ค่ะ อันนี้ป้าเจนใช้ไหล่ขนาด18นิ้วนะคะ ก็คือหารด้วย2ก็จะได้9ค่ะ ตรงนี้เราก็จะขีดเส้น9นิ้วเลยนะคะ กว้าง9นิ้วค่ะ เราจะวัดจากเส้นกว้าง9นิ้วคือเส้นไหล่นี้ลงมา10นิ้วค่ะ นี่ก็จะเป็นเส้นตรงรอบอกนะคะ ก็จะขีดเส้นไว้เลยค่ะ ทางฝั่งสันทบนี้เราจะวัดทำเป็นคอเสื้อนะคะ วัดเข้ามา4นิ้วค่ะ แล้วก็วัดลงไป5นิ้ว โค้งเป็นคอด้านหน้าค่ะ วัดจากจุดเดิมลงมา2นิ้วแล้วก็โค้งเป็นคอด้านหลังนะคะ ต่อจากคอเสื้อเราจะวัดมาเป็นไหล่ค่ะ3นิ้วค่ะ ตรงเส้นอกนี้จะวัดออกมา12นิ้วครึ่งนะคะ ก็คือรอบอก บวกเผื่อหลวมเผื่อเย็บแล้วก็หารด้วย4ค่ะ ได้12นิ้วครึ่งนะคะ แล้วก็จะวัดเข้าไป3นิ้วครึ่งค่ะ แล้วก็ขีดเส้นโยงมาหาเส้นไหล่เลยนะคะ ดูตามมือป้าเจนเลยนะคะ เราจะวัดลดไหล่ลงมา1นิ้วค่ะ ขีดเส้นลดไหล่ลงมา1นิ้วนะคะ จะโค้งจากจุดเส้นอกของเราตามเส้นที่เราขีดไว้นะคะ เป็นโค้งวงแขนค่ะ แล้วก็วัดเข้าไปอีกครึ่งนิ้วเพื่อที่จะโค้งเป็นวงแขนตัวเสื้อด้านหน้านะคะ โค้งด้านนอกนี้ก็คือโค้งเสื้อด้านหลังค่ะ ทีนี้เราจะขีดเส้นเฉียงลงไปนะคะ จากเส้นไหล่เลยค่ะป้าเจนจะวัดความยาวไป29นิ้วนะคะ ผ่านตรงจุดข้างของรอบอกเราลงไปค่ะ29นิ้วค่ะ เสื้อไซส์ใหญ่นี้อาจจะไม่ได้ช่วง ตัวบานมากเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าป้าเจนต้องการความยาวค่ะ ทีนี้เราก็จะวัดความยาว29นิ้วเท่าๆกันมานะคะ ดูตามมือไปเลยค่ะ แต่ก็ไม่ได้บานมากนะคะ แต่ก็ยังถือว่าบานอยู่นะคะ บานย้วยสวยอยู่ค่ะ เพื่อที่ว่าจะได้ความยาวนะคะ เพราะว่าเราใช้ผ้าเท่าเดิมคือขนาด2เมตรค่ะ แต่เสื้อไซส์เล็กที่ทำคลิปที่แล้วจะบานมากกว่านี้นะคะ นี่ค่ะ ทีนี้เราก็ตัดตามเส้นรอบนอกเลยค่ะ ดึงงานออกชิ้นหนึ่งนะคะ ชิ้นที่ดึงออกไปนี่ก็คือจะเป็นชิ้นหลังค่ะ ทีนี้เราจะมาตัดชิ้นด้านหน้าด้วยการโค้งคอลงไปอีกนะคะ นี่ค่ะที่เราวาดไว้แล้วนะคะ ตัดโค้งคอเสื้อด้านหน้าเลยค่ะ แล้วก็โค้งแขนเว้าเข้าไปอีกครึ่งนิ้วค่ะ เราก็จะได้เสื้อชิ้นหน้าชิ้นหลังเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ ผ้าตัดครึ่งวงกลมทางเฉลียง ผ้าจะมีความยืดหยุ่นค่ะ หน้าอกจะขยายได้ถึง50นิ้วเลยนะคะ ผ้าที่เหลือเราจะนำมาตัดระบายคอเสื้อและก็เทปกุ้นคอกุ้นแขนและก็แขนเสื้อนะคะ เทปกุ้นคอของเราจะตัดทางผ้าเฉลียงนะคะ เทปกุ้นคอกุ้นแขนขนาดกว้าง3เซนครึ่งค่ะ นี่ก็คือ ระบายคอเสื้อนะคะ จะตัดกว้าง3นิ้วครึ่งค่ะ ความยาวตัดเผื่อยาวๆไปก่อนเลยนะคะ ส่วนนี้ก็เป็นแขนเสื้อค่ะ แขนเสื้อจะตัดความกว้าง10นิ้วยาว10นิ้ว2ชิ้นนะคะ เราจะประกบผ้าแล้วก็พับทบไปเป็นสามเหลี่ยมแล้วก็ทบอีกรอบนึงค่ะ วัดจากมุมแหลมด้านบนลงมานะคะ ฝั่งสันทบวัดลงมา3นิ้วค่ะ แล้วก็โค้งเป็นวงแขนตัดเป็นแขนเสื้อแบบง่ายๆเลยนะคะ มาร์กกึ่งกลางไว้เลยค่ะ เรามาดูวิธีเย็บกันเลยค่ะ อันดับแรกเราจะเย็บระบายคอเสื้อของเรานะคะ ระบายคอเสื้อที่เราตัดไว้กว้าง3 นิ้วครึ่งค่ะ เราจะพับจับจีบเล็กๆแล้วก็เย็บยาวจนสุดผ้าเลยค่ะ ระบายคอเสื้อนี้จะตัดยาวเผื่อไว้ก่อนเลยนะคะ เย็บเสร็จแล้วก็จะนำไปรีดค่ะ นี่ค่ะป้าเจนก็รีดมาเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปเราก็จะมาเย็บไหล่ของเสื้อเลยค่ะ เราจะประกบด้านผิดประกบกันนะคะ เย็บด้านที่ถูกเป็นแบบตะเข็บเข้าถ้ำค่ะ ก็คือจะเย็บด้านที่โชว์แล้วก็จะกลับเย็บด้านในอีกรอบตามปกตินะคะ เพื่อที่ว่าจะห่อตะเข็บของเรากันริมลุ่ยค่ะ ไหล่เสื้อเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ด้านหลังทำม้ากึ่งกลางนะคะ กึ่งกลางคอด้านหลังค่ะ เย็บระบายคอเสื้อติดกับตัวเสื้อไว้นะคะ จะเริ่มเย็บจากกึ่งกลางคอด้านหลังไปค่ะ เราจะวางริมให้เสมอกัน เว้นผ้าไว้ประมาณ1 นิ้วนะคะ เพราะเวลาเราเย็บรอบมาเป็นวงกลม เราจะต่อระบายของเราเป็นวงกลมค่ะ เราจะวางริมให้เสมอแล้วก็เย็บเข้าไป4 มิลนะคะ เย็บระบายคอเสื้อมาชนกันเราก็จะต่อเข้าด้วยกันค่ะ อันนี้ป้าเจนจะเลาะตรงจีบออกก่อนนะคะ ขอเย็บจากด้านนอกค่ะ เย็บเหมือนตะเข็บเข้าถ้ำค่ะ เราจะเย็บจากด้านนอกก่อนนะคะ นี่ค่ะ เราเย็บห่างๆกันไว้ก่อนได้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะจับจีบอีกทีนึงค่ะ กลับเย็บด้านในแล้วนะคะ ก็จะกลับออกมาเป็นตะเข็บเข้าถ้ำทีนี้เราก็จะจับจีบพับนะคะ แล้วก็เย็บต่อกันเลยค่ะ ให้เป็นวงกลมค่ะ เราจะเย็บระบายคอเสื้อติดกับตัวเสื้อไว้ก่อนนะคะ แล้วทีนี้เราก็จะนำเทปกุ้นมากุ้นทับอีกทีนึงค่ะ เพื่อที่ว่าจะปิดตะเข็บเย็บของเรานะคะ เราจะเริ่มกุ้นจากคอด้านหลังไปค่ะ ตรงที่มาร์กไว้กึ่งกลางคอด้านหลังนี้นะคะ เราจะวางเทปด้านผิดซ้อนขึ้นไปกับตัวเสื้อด้านที่ผิดนะคะ จะเย็บด้านในของตัวเสื้อนะคะ นี่ค่ะ ดูตามมือเลยนะคะ เราจะเว้นไว้ประมาณครึ่งนิ้วค่ะ เพื่อที่ว่าเราจะต่อเทปของเราเวลาเย็บมาชนกันให้เป็นวงกลมนะคะ เว้นด้านหน้าไว้ครึ่งนิ้วค่ะ วางริมผ้ากับริมเทปของเราแล้วก็เย็บเข้าไป5 มิลนะคะ เย็บริม5 มิลค่ะ เย็บเทปมาชนกันเราก็จะต่อเทปเข้าด้วยกันเป็นวงกลมนะคะ อันนี้จะต่อแบบธรรมดานะคะ ไม่ได้ต่อแบบตะเข็บเข้าถ้ำนะคะ เย็บรอบเดียวเลยค่ะ เพราะว่าเราจะพับม้วนเทปโชว์ออกไปด้านนอกค่ะ เราจะพับเทปครึ่งหนึ่งแล้วก็พับทบไปเพื่อที่ว่าจะปิดรอยตะเข็บเย็บของเรานะคะ จริงๆเย็บลักษณะโค้งอย่างนี้เราต้องขลิบริมผ้าก่อนนะคะ แต่พอดีป้าเจนลืมค่ะ ก็เลยทำไปเลยนะคะ แต่ก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ ก็ไม่ล้างนะคะ เย็บตะเข็บไว้หลายชั้นก็เลยไม่ล้างนะคะ นี่ค่ะป้าเจนก็พับไปเลยค่ะ พับกลัดเข็มหมุดไว้ก่อนนะคะ แล้วเราค่อยมาเย็บค่ะ เราจะเริ่มเย็บจากด้านหลังไปนะคะ เพราะว่าเวลาเราเย็บเสร็จแล้วเราจะมาต่อได้หรือทำอะไรอยู่ด้านหลังเสื้อที่เราไม่ได้โชว์ค่ะ ด้านหน้าเราก็จะสวยงามนะคะ เราจะให้รอยต่อทุกอย่างมาอยู่ตรงคอด้านหลังค่ะ คอเสื้อก็กุ้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมาเย็บแขนเสื้อค่ะ อันนี้คือแขนเสื้อที่เราตัดไว้นะคะ เราก็จะมาเย็บให้ติดกันเลยค่ะ ผู้ชมจะสังเกตนะคะว่าแขนเสื้อนี้จะไม่เหมือนที่ป้าเจนสอนตัดนะคะ เนื่องจากว่าป้าเจนตั้งกล้องและป้าเจนลืมกดถ่ายค่ะ ป้าเจนก็เลยเอาผ้าอีกที่เหลือมาตัดให้ผู้ชมดูนะคะ ก็เลยจะแตกต่างจากแขนเสื้อนี่ค่ะ พอดีป้าเจนต้องการที่จะเอาลายเชิงมาเป็นแขนเสื้อให้เข้ากับคอเสื้อนะคะ นี่ค่ะเราก็จะได้แขนเสื้อสองข้างแล้วนะคะ เราก็จะวางให้ด้านที่เป็นลายผ้านี้ให้ตรงกันกับคอค่ะ มาโชว์อยู่ด้านหน้านะคะ นี่ค่ะ ตั้งกล้องแล้วลืมถ่ายค่ะ ก็เลยตัดชิ้นอื่นโชว์ให้ดูนะคะ ทีนี้เราก็จะพับแขนเสื้อของเราให้ได้ครึ่งหนึ่งค่ะ พับทบครึ่งนะคะ หากึ่งกลางค่ะ ส่วนไหล่เสื้อนี้ก็ขีด mark ไว้ตรงกึ่งกลางตรงที่เราต่อไหล่เสื้อนะคะ แล้วเราก็จะวาง mark ให้ตรงกันค่ะ กลัดเข็มหมุดไว้ก่อนแล้วเราก็จะไล่แขนเสื้อของเราออกไปด้านข้างนะคะ แล้วเราก็จะเย็บแขนเสื้อติดกับตัวเสื้อไว้ก่อนเลยค่ะ เย็บหางริมเข้ามาประมาณ 3-4 มิลนะคะ นี่ค่ะ วางเย็บติดกันไว้ก่อนค่ะเราจะนำเทปกุ้นมากุ้นทับนะคะ เราจะพับเทปกุ้นของเราทบครึ่งเลยค่ะ พับด้านโชว์ขึ้นนะคะ แต่ก็วางปลายเทปให้เลยไปเล็กน้อยนะคะ วางริมเทปกับริมเสื้อของเราให้เสมอกัน แล้วก็เย็บริมห่างริมเข้าไป 5 มิลค่ะ หรือครึ่งเซนติเมตรนะคะ เราจะเย็บทับฝั่งด้านที่เป็นแขนเสื้อนะคะค่ะ ดูตามมือป้าเจนนะคะ ทับฝั่งแขนเสื้อแล้วก็ด้านนอกของตัวเสื้อค่ะเย็บเสร็จแล้วเล็มริมผ้าออกให้เหลือ2 มิลค่ะ พับเทปล้มมาทางฝั่งที่เป็นตัวเสื้อนะคะ นี่ค่ะเราจะล้มตะเข็บเทปกุ้นของเราด้านล่างให้มาฝั่งด้านตัวเสื้อค่ะ แล้วเราก็จะดึงแขนเสื้อกับตัวเสื้อให้ตึงๆกดเทปด้านในของเราแล้วก็เย็บไปเลยนะคะ ที่ป้าเจนพากลับเย็บด้านนอกนี้เพื่อที่ว่าเวลาเราเย็บเราจะได้ตะเข็บด้านนอกเราจะได้เป็นเส้นเสมอกันไปค่ะ นี่ค่ะเราก็จะพยายามดันเทปของเราให้มาฝั่งให้ล้มมาทางฝั่งตัวเสื้อนะคะ เส้นเย็บตะเข็บด้านนอกเราจะได้สวยงามสม่ำเสมอค่ะ นี่ก็คือด้านในตะเข็บเราจะล้มไปทางฝั่งตัวเสื้อนะคะ นี่ค่ะเพื่อที่ว่าจะปิดรอยเย็บของเราไว้นะคะ แขนเสื้อสองข้างก็เย็บเสร็จแล้วนะคะอีกข้างหนึ่งป้าเจนเย็บให้เสร็จไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ทีนี้เราก็จะมาเย็บตะเข็บเข้าข้างนะคะ ตะเข็บเข้าข้างเราจะเย็บแบบตะเข็บเข้าถ้ำเหมือนกันค่ะ เข้าข้างสองข้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปก็จะมาเย็บชายเสื้อค่ะ ชายเสื้อเราจะพับเข้าไปครึ่งเซนแล้วก็ทบเข้าไปอีกครึ่งเซนค่ะ แล้วเราก็จะเย็บโดยรอบเลยนะคะ เสื้อตัวนี้รอบอกยืดหยุ่นได้ถึง 50 นิ้วเลยนะคะ เพราะว่าเราตัดผ้าเป็นลักษณะครึ่งวงกลมผ้าทางเฉลียงค่ะ รอบอกจะยืดหยุ่นได้เยอะ แต่ว่าไหล่และโค้งวงแขนป้าเจนตัดไซส์ของไซส์ L และก็ XL ใส่ด้วยกันได้นะคะ เสื้อของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ป้าเจนก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้กำลังใจป้าเจนด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ